นี่คือการเตรียมอาหาร สำหรับหอยขมนะครับ ส่วนผสมก็จะมี อาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับแล้วก็ข้าวสวยนะครับแช่น้ำกัน พอได้ประมาณสัก 20 นาทีนะครับแล้วก็โขลก ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆแบ่งให้อาหารตาม กระมังนะครับ เอาให้ละเอียดนิดนึงนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ บ่อแล้วนิดนะครับ โอเคครับ ให้ไปประมาณ 2-3 วันให้ทีให้ระหว่าง อาหาร เสริมอาหารปลาดุกนี้แล้วก็ แหนนะครับแหนแล้วก็พืช ต่างๆเนี่ยนะครับ นี้ พิเศษนะครับ หอยใน ชั้นวางรองเท้านะครับ สำหรับเราก็จะให้เสริมด้วยแหนนะครับ ให้ไปเลยครับ อีก2 วันเราค่อยให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ แหน ให้ยืนพื้นไว้เลยครับไม่เป็นไร ครับ แค่นี้เองครับ